เดี๋ยวเราจะมีไปเดินพรมแดงทุกคน ได้รางวัลใน category ก็คือเป็นนางงาม fever ก็ ตื่นเต้นมากเลย เดี๋ยวมีสัมภาษณ์นิดหน่อย ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ Good morning ค่ะทุกคน โอ้ย ถึงเวลาตื่นแล้วนะคะ เมื่อคืนก็เสร็จงานดึกมาก วันนี้ก็ตื่นเช้ามาก แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเราต้องมาลุยงานต่อนะคะ วันนี้เนี่ยมีวิ่งถึง2งานเลยทุกคนก็ปกติก็จะยังไงพูดยังไงปกติด้าตื่นเช้าขึ้นมาก็จะต้องดื่มน้ำผลไม้ใช่ไหมคะ แต่ว่า น้ำผลไม้น่าจะเอาไม่อยู่นะพูดตรงๆน่าจะไม่อยู่ก็เลยนี่นะคะ วันนี้เนี่ยเราก็เลยต้องเพิ่มความ fresh ให้กับตัวเองด้วยนี่เลยค่ะ Moccona Gold Crema นะคะ และนี่ก็คือสิ่งที่จะช่วยเพิ่มความ fresh ให้กับด้า แล้วก็เพิ่มพลังงานและทำให้ด้าเนี่ยรู้สึกตื่นขึ้นมานะคะ พร้อมลุยงานในวันนี้ ทุกคนแล้ววันนี้พิเศษมากเลยนะวันเนี่ยตอนเช้าเนี่ยเรามีไปเดินแฟชั่นใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนบ่ายเนี่ยเรามีไปเดินพรมแดงด้วยทุกคนตื่นเต้นมากตื่นเต้นไม่ไหว อยากจะให้ทุกคนได้เห็นนะคะว่าลุควันนี้เนี่ยเราวางไว้เนี่ยเราจะใส่ชุดอะไรแต่งหน้ายังไงทำผมยังไง อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้เซอร์ไพรส์กันนะคะ เอ๊ะ เรามีชุดเดียวหรือเราต้องเปลี่ยนกี่ชุด ไม่บอกหรอก ถ้าอยากรู้เนี่ยต้องดูต่อในคลิปนะคะ แต่ว่านี่เลยเรามาเพิ่ม อุ๊ย อันยองไทยค่ะ sis เอามาแล้วมาแล้วมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ตื่นยังคะ
ตื่นแล้วเพิ่งตื่นเลยเมื่อกี้ แต่ว่าเมื่อคืนอะเสร็จงานดึกมากเลยเนี่ย
อ่า
มาดื่มกันไหม นี่อยากจะแนะนำให้ทุกคนนะ Moccona Gold Crema
ต้องมาแล้วนะวันเนี้ยเพราะว่าทั้ง่วันเลยนะ
ต้องมาแล้วใช ทั้งวันถูกเริ่มเลยละกันนี่ โอ้โห sis เอ้ย
หอมไหมคะ
หอมอยากดมป้าบอกก่อน
ไหนมาสิ
<laughs> ลองดูสิ
อุ้ยหอมจริงนะ
หอมมากคนละแก้วมา เริ่มค่ะปะมาค่ะทุกคนนี่นะคะ Moccona Gold Crema เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะเอาเป็น 3 ช้อนพูนๆเลยละกัน เพราะว่าวันนี้เราต้องการ energy เยอะๆนะคะ อ่ะ 1 2 3 โอเคค่ะมา หูหอมมาก ว้าว นี่นะคน
ซีทำไมกาแฟมันมีฟองอ่ะ
อ้าว ก็นี่ก็คือชั้นครีมของ Crema นะคะ ของ Moccona Gold Crema บอกเลยว่ามันถึงรสอาราบิก้ามากเลย ผสมผสานกับชั้น Crema นะคะ ที่มันหอมละมุนที่สำคัญเลย
อุ้ยแต่กลิ่นมันโชยมากเลยอ่ะ
หอม sis ต้องคนละแก้ว จะบอกทุกคนว่าที่สำคัญเลยนะคะ ด้าเนี่ยชอบมากเลยเวลาดื่มกาแฟ เพราะว่าด้ารู้สึกว่าด้ามีช่วงเวลาเป็นของตัวเองเนาะในแต่ละวันเนี่ยบางทีด้วยตารางงานที่มันค่อนข้างแน่น ที่บางทีเนี่ยเราไม่มีเวลาเป็นของตัวเองเลย เวลาดื่มกาแฟเนี่ยเราก็ได้มานั่งดื่มนะคะ อยู่ตัวคนเดียวนั่งดมกลิ่นกาแฟ ซึ่งมันหอมละมุนมากด้าอยากจะให้ทุกคนได้ลองชิมกันนะคะ มัน รสจริงๆ มา
เสร็จไปแล้วไฟไหม้แล้ว
ตายแล้วทุกคนคะด้าขอตัวก่อนนะคะจะขออนุญาตเนี่ยไปทำงานก่อนเพราะด้าไม่อยากเลทนะคะแต่ว่างานตอนเช้าเนี่ยมันเป็นงานปิดก็เลยไม่สามารถเราทุกคนไปได้นะแต่ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าตอนบ่ายเนี่ยเราจะมีงานเดินพรมแดงแล้วเดี๋ยวมีแม่เอ็มกับพี่กี้มาแต่งหน้าทำผมให้นะคะรับรองว่าสนุกแน่นอนเพราะฉะนั้นขอตัวไปดื่มกาแฟต่อกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวไปทำงานก่อนเดี๋ยวมาเจอกันตอนบ่ายค่ะไปค่ะ
A few moments later.
ปิดไฟก่อนเปล่า
สวัสดีค่ะ ก็คือเสร็จงานเช้าแล้วใช่ไหมแต่ว่าเรามีอีกงานนึงค่ะพอดีว่างานเช้าเนี่ยมันเป็นงานปิดก็เลยไม่ได้แบบถ่ายเบื้องลงเบื้องหลังมาให้ดูแต่ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีไปเดินพรมแดงทุกคนอยากเห็นลุคปะบอกก่อนวันเนี้ยเดี๋ยวมาดูนะเดี๋ยวไปถามแม่เอ็มว่าแบบวันนี้เนี่ยจะแต่งลุคอะไรคุณแม่902ซื้อหวยหรือเปล่า อันยอ
อันยัง
งอุ้ย
น้องมันเที่ยวอยู่งงมากขึ้นค่ะ
กินอะไรอ่ะ สวัสดีแม่วันนี้แต่งลุคอะไรคะ
แต่งลูกอะไรครับแม่
แต่งลุคอะไรเดียววันนี้อยากให้ทุกคนเห็นชุด
ลุกขึ้นสู้
ลุกขึ้นสู้ต้องสู้ ต้องสู้ถึงจะชนะ
แม่กินแตงโมให้ดูหน่อยเนี่ย
วิไม่ได้นี่เร็วๆเดี๋ยวไม่ทัน
ทำกินให้แม่กินให้ดูหน่อย
ไม่มีเวลาบูอยากทำไหม
ทำไมมันชิ้นใหญ่จังเลยอ่ะ
โอ้
ไม่ชอบอะไรใหญ่ๆ
ว้าว แตงโมไม่พอหรอกเนาะวันนี้มันไม่สดชื่นเนาะ ไปอาบน้ำก่อนอาบน้ำ
เอาเร็ว
ไปอาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำ
ก่อนจะได้รีบไฟไหม้แล้วค่ะ
ไปเราต้องดื่มกาแฟด้วยนะเพราะว่า
อุ้ย
ง่วงแล้วเนี่ย
ขอด้วยนะขอด้วยนะไม่ไหวแล้ว
ได้
ไปอาบน้ำก่อน
ไปเร็วไปเร็ว
ไปกาแฟกาแฟ
ค่ะไปอาบน้ำ
อันนี้ไม่มีเครื่อง
ไอ้นี้ไม่ต้องถ่ายเพราะเขายังไม่จ้าง
ไม่ใช่ทายนี่เป็นมือแม่เองมือแม่อุ่น เห็นไหมให้เห็นเลยเลย
เห็นมืออย่างเดียวเลยท่วมหน้าหมดแล้ว
อุ้ยแรง
ดู
ได้ก็คือเดี๋ยวจุ๋มจิ๋มมาสัก4:30 นจุ๋มจิ๋มเข้าไปดู routing แล้วเดี๋ยว5 โมงน้องค่อยเดินเข้าไปตามที่คุณพี่ให้คิวค่ะสวัสดี
ไม่ใช่เลย
ไฟไหม้จริงไม่เอ็มชาตลอดเลยอ่ะ
อุ้ย
เนี่ยไม่เคยได้งานที่แบบชิวๆแบบแบบแม่แต่งไป5 ชั่วโมงเนี่ย
โอ้โห
5 ชั่วโมงเลยเหรอแม่
ลูกเทียสุดๆ
ขั้นตอนการแต่งหน้าที่ดีคือการบำรุง
หรออุ้ยอุ้ยนวดด้วยว้าวว้าวว้าว
เสกคาถาเร็วเสกคาถา
โอ้
ตื่นเต้นไหมคะสำหรับวันนี้รับรางวัลครั้งแรกในชีวิต
ตื่นเต้นอุ๊ยอุ๊ย
เฉย
วันนี้แบบลุกแบบว้าวเนาะ
ว้าว glow glow เหรอคะคุณแม่
ว้าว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 
แม่แล้วแม่จะเปลี่ยนหน้าทันเหรอตอนเปลี่ยนชุดอะ
ทัน
เขารู้หมดเลยเนี่ยเปลี่ยนชุดนะส
อุ้ยโป๊ะ
โอ้โห
ิสโปเวอร์เรารับรางวัลทั้งทีเราแบบชุดเดียวไม่ได้หรอกด้าเนี่ยได้รางวัลใน category ก็คือเป็นนางงาม fever ก็คือเป็นนางงามแบบที่แฟนคลับโหวตให้
คุณผู้จัดการค้ากาแฟได้หรือยัง
อ่านเลยค่ะ
ไอ้ขอบคุณค่ะ
อุ้ย อยากอยู่
ก็คือมอโคนาโกพม่าไงคุณแม่แล้วก็เราก็
เอ้ามันไม่ได้ชงร้อนหรอ
ชงร้อนแล้วเราใส่น้ำแข็งได้ดื่มได้
นี่แม่ ชีกินสอง
เอ้า
เลย
รอบชีกินสองรอบแล้วนะเมื่อเช้าชีกินร้อน
โอ้
อ๋อเหรอ
ใช่แม่
เอา
เพิ่มความ
เมื่อคื
หรอ
สดชื่นรอบบ่ายเหรอ
นนอนนิดเดียวเองแล้วงานแน่นมากวันนี้ขอแบบขอซดนิดนึง
อุ้ย มันดูสดชื่นอ่ะ
โอ้ตื่นเลยตื่นเลย พี่กี้หนูว่านะ
อุ้ย ขอแม่แก้วหนึ่ง
เราต้อง <laughs> หนูคิดออกแล้วพี่กี้หนูว่านะเราต้องแบบเราต้องรวบผมถึงจะปัง
อ่ะ ว่ามา
อันเลิศ
รส
โอ้ตอนแรกไม่รู้ว่าจะทำผมทรงอะไรเนาะอ่ะ
จบ คิดไม่ออกใช่ไหมตอนแรกอ่ะ
ไม่ออกคิดออกเลยเนี่ย
พอได้กาแฟแล้วปังปึ้งเลย
ปิ๊งปิ๊งปิ๊งเหมือนแบบหลอดไฟอยู่บนหัวปิ๊งปิ๊งปิ๊ง
เออ
เร็วๆแม่เอ็ม
ใจเย็นๆนะคะคุณผู้ชมค่ะอย่าเร่งค่ะ
อย่าเร่งแม่
รู้แล้วฉันก็คิดออกแล้วจะแต่งตาแบบไหน
<laughs> ยังไง กลัวแล้วนะ
แต่งไปตามใจปรารถนา
โอเคค่ะ
ตื่นเต้นไหม
แม่เร็วๆ
เนี่ย
เนี่ยชอบเร่งแม่เลยไม่เคยมีเวลาแบบ
เดี๋ยวบอกแต่งหน้า5 นาทีครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย
ก็คือถ้าได้วันนี้ถ้าได้ไม่สวยก็คือโทษจมจิมนะแม่เต็มที่ที่สุดแล้ว
ไม่ไหวแล้วนะ
กาแฟสิ
เออกาแฟสิ
กาแฟซีซิสชงเลยชงเลยตื่นเลย
หนึ่ง
เออมองตรงวันนี้จะเป็นแบบ Foxy Eye เบาๆนะฮะ
เพิ่มพลังก่อนคุณแม่
เนี่ยด้าดูซิไม่มีใครชงให้แม่กินเลยอ่ะ
กาแฟแก้วหนึ่งค่ะ
เดี๋ยว
แม่เอ็มหิวไม่ไหวแล้วเดี๋ยว
เร็ว
มาแล้วแม่
ว้าวว้าวว้า
ว้า
อยาก
ว
ว
กินปลาบอกก่อน
อยากกินไหม
เออหอมหอม
ว้า
ว้า
ว
ว
แต่งหน้าต่อแม่มีแรงขึ้นเลย
โอ้ยรู้สึกมีพลังอ่ะด้า
อ่ะ
ต้องแต่งอีก3 ชั่วโมงแล้วพลังเยอะ
ไม่ทันคุณแม่ไฟไหม้แล้ว
แต่งไม่พอชั่วโมงเดียวอ่ะเพราะว่าพลังเยอะมากแบบ
ยังไงคะคุณแม่เสร็จยัง
โอ้ยสวยมากเลยเนี่ยปั่นนิดหน่อย
อ่ะ
แม่ปั่นนิดเดียวเองเห็นไหมเออสวยมากโอ้ยายตายตายตาย
โอเค โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่งานนะอุ้ยอุ้ยจับผมด้วยจับผมด้วย
เออ เอาเส้นหนึ่งเส้นหนึ่งโอเคมาแล้วโอ้ยไปเร็ว
ไปเจอกันที่งานค่ะไป
โอเคไป
สุดไปเลย
สวยที่สุดในโลก สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะด้าก็นั่งอยู่ที่ห้องรับรอง ตอนนี้เนี่ยก็คือแม่เอ็มกับคุณจุ๋มจิ๋มกำลังไปเอาเครื่องประดับมาให้อยู่เนาะ ก็เดี๋ยวจะมีเดินพรมแดง แล้วหลังจากพรมแดงเนี่ยเราก็จะขึ้นบนเวทีรับรางวัลนะทุกคนตื่นเต้นมากเลย เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ย ได้รางวัลอะไรมีใครรู้บ้างเปล่า อะไรนะนางงามฟีเวอร์ปังมากนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะว่าตื่นเต้นแค่ไหน แล้วก็คือทุกคนหายหมดเลยเนี่ยนั่งอยู่คนเดียวงงมาก หายไปไหนกันหมด ทำไมทิ้งลูกสาวไว้ตรงนี้คุณแม่ไหนก็มาแล้วแหละ เดี๋ยวจะได้ใส่เครื่องประดับนะคะ แล้วก็ไปรับรางวัลกันค่ะ
ก็คือถ้าหล่นลงแล้วก็คือยกโซฟาเลยนะจ๊ะอันนึงเนี่ย
เธอจับไว้เลยนะห้าม
แล้วมือแต่ละคนอะ
ใหญ่มากอีดอกกูไม่จับดีกว่า
จีบอาหารเท่ากันนะ
โอ้ยตื่นเต้นจังเลยอะ
ขึ้นไปคนเยอะมากเลยนะ
เอาดี
ขึ้นไปจะเขินมากเลยนะ
มันจะเขินมาไฟนี่แหละพี่บู ขอเสียงกรี๊ดให้กับน้องอแมนด้าหน่อยค่ะ
เป็นไงบ้างเมื่อกี้
ตื่นเต้นมากเลย ก็แบบมีถ่ายรูปก็โอเคแล้วค่ะเดี๋ยวมีสัมภาษณ์นิดหน่อย
เนสดึกแล้วเนี่ยไหวไหมเนี่ย
ไหวสิคะเพราะว่าเรามีตัวช่วยไง เราดื่มมอคโคน่าไปตั้งหลายแก้วไม่ว่าเอาอะไรมาไม่ไหวก่อน นี่ดูสภาพ fresh ขนาดนี
ไหนโชว์ present เครื่องประดับหน่อยซิวันนี้เครื่องประดับจากอะไร
้ บูการีค่ะสวยมาก แล้วก็ชุดจากสรพลลอนดอนนะคะ สวยมาก
นี่จะถามว่ามีคนบอกว่าอแมนด้าจะเปลี่ยนชุดจริงไหมคะ
หุยเราติดตามนะคะ
เออ
มากันแล้วนะครับ
ตื่นเต้นจังเลยอ่ะ
กองเชียร์เยอะนะ
ป้าเขิน บอกว่ามีคนเปลี่ยนชุดเหมือนกันเดี๋ยวเราต้องไปเปลี่ยนด้วย
ทำอะไรเอ่ย
อะไรนะคะ
มาทำอะไรทำไมรีบจัง
มาเปลี่ยนชุด มา
ต้องรีบปะ
รีบ เดี๋ยวไม่ทัน
รีบปะ
รีบสิ
รีบสิเอาอย่างนี้ดีกว่ามีงานไหนไม่รีบบ้าง
หวาน
แทนแทนแทน
แทนแทน
เปลี่ยนชุดเก่ง
ชุดเก่งเวอร์
มาเร็วหน้า เอาคู่นี้เอาคู่นี้ให้ชี
รองเท้าสวยไหมทุกคน นี่
ทุกคนรู้ไหมครับว่าสองถุงเนี้ย
น่ากลัวมากเลย
สองถุงเนี้ย7 ล้านบาทค่ะ
มันจะน่ากลัวมากเราจะไม่พูดถึงเรื่องนี้เพราะมันจะต้องไม่หา
รู้นะรู้เลยนะ
รู้เลยว่าแม่เอาไปกำไร สวยมาก
อย่าใส่แบบที่ไอ้นี่นะ เอาทำนี่
โอ้ว้าว
ทุกคนที่ดูว่า มันไม่ควรเลย
ส่งหน้าขึ้นมาตัวแทนไม่ใช่ใครที่ไหนฮะ น้องยดาใจเลยนะ
จบอย่างสวยงามแน่นอน
ใกล้แล้วนะ
ต้องรอติดตามพี่เอมมี่ใน
คู่เดี๋ยวนี้นะเมาแล้วคุณจ่ายนะครับ ขอเสียงปรบมือดังเลยครับให้กับคุณอแมนด้าครับครับมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์
เขาชอบบอกว่าเขาเป็นหนังเงือก
รางวัลนี้มันทำให้ด้ารู้สึกว่าด้าได้ประสบความสำเร็จ บนเส้นทางของการเป็นนางงามนะคะ อันดับแรกเลยก็อยากจะขอบคุณทีมภูเก็ตนะคะ ขอบคุณที่เชื่อมั่นในเด็กผู้หญิงคนนี้มาตลอดแม้ในวันที่ด้าไม่ได้เชื่อมั่นในตัวเอง ขอบคุณที่ทำให้ฝันของด้าเป็นจริงค่ะ ขอบคุณ TPN ที่มอบโอกาสให้ด้ากับตำแหน่ง Miss Universe Thailand 2020 ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ที่รู้สึกว่ามีเหมือนมีการดูถูกความฝัน มีคนดูถูกความฝันของตัวเองอยู่ อยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็สู้ต่อไปค่ะ อันดับสุดท้ายและสำคัญที่สุดเลยก็อยากจะขอบคุณแฟนคลับทุกคนค่ะ ขอบคุณที่คอยส่งมอบกำลังใจและมอบความรักให้กับด้าอยู่ตลอดรักทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
We love Amanda ส่งเสียงแล้ว
สวยสะกดเผลอมองแล้วเหมือนโดนต้องมนต์จริงๆนะคะยินดีด้วยนะคะน้องอแมนด้านะคะ
โอ้ยทุกคนตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยได้อยากจะขอขอบคุณทุกคนเลยนะคะสำหรับคะแนนโหวตแฟนคลับทุกคนนะคะ ที่คอยมอบกำลังใจและความรักให้ด้าตลอดระยะเวลาของการเป็นนางงามของด้านะ ก็อยากจะขอบคุณจากใจจริงเลยนะคะ ขอบคุณทีมภูเก็ต TPN Global ขอบคุณทุกๆ คนเลยที่อยู่เคียงข้างด้ามาอย่างสม่ำเสมอนะภูมิใจมากเลยทุกคนตื่นเต้นตื่นเต้นไม่หายเลย ส่วนใครนะคะที่เห็นด้าดื่มกาแฟมาโคน่าบลูแครมาแล้วอยากจะลองเนี่ย เดี๋ยวด้าจะมีลิงก์แปะไว้ให้ข้างล่างนะคะ หรือว่าไปหาได้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านคุณได้เลยค่ะ ขออนุญาตกลับไปตื่นเต้นต่อแล้วกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ subscribe คอมเมนต์กดกระดิ่งด้วยนะ แล้วก็เขียนในคอมเมนต์กันมาว่าอยากจะเห็นด้าทำอะไรในคลิปต่อไปค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
แม่เอฟยังไม่เลิกปลอมเลยอ่ะดูดิ
อุ้ยสวยสวย
มีคนมารอมีคนมารอ
อแมนด้าสวยมาก